อันนี้ยังคงไม่แน่นอนนะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดลักษณะการตั้งคำถามเนี่ยทำให้คนมีความรู้สึกเพราะว่าเอ๊ะชักอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าติดต่อหน้านี้มองว่ากลุ่ม conservative ที่เป็นพวกของทรัมป์เนี่ยมาถึงหกคนนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ การตั้งคำถามอันนี้ทำให้คนชักสงสัยว่าประเด็นอันนี้นะฮะอาจจะเรียกว่าความไม่แน่นอนมันสูงขึ้น แต่ขณะเดียวกันอันนี้มันยังไม่ได้ชัด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเอ่อเอ่อข้อแรกเลย การที่ว่าไม่แน่นอนถ้าจะเกิดขึ้นมานะฮะมันก็มีความเป็นไปได้หนึ่งก็คือว่าเอ่อ ทั้งฉบับ หรือหรือไม่คือพูดง่ายไอ้ที่ทรัมป์ทำทั้งหมดเนี่ยฮะจะถูกกระทบทั้งหมดหรือเปล่า ในเรื่องนี้ผมตอบได้ว่าไม่กระทบทั้งหมดครับนะครับ ในส่วนหนึ่งนะฮะอย่างบางเรื่องเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้กฎหมายฉบับนี้ไอ้กฎหมายที่กำลังมีปัญหาเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่เขาใช้เกินอำนาจ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวที่เขาเล่นเรื่องเหล็กเรื่องของอลูมิเนียมเรื่องอะไรพวกนี้มันใช้กฎหมาย อีกฉบับหนึ่งคือกฎหมาย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ไม่ได้ถูกกระทบเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันที่ถูกกระทบก็คือตรงนี้ แต่การถูกกระทบไอ้ตัวที่เขา Liberation Day เนี่ยนะครับไอ้ตัวที่ reciprocal เนี่ยนะครับในกรณีก็คือว่าที่ออกมานั้นก็มองได้ว่าอาจจะเรียกว่ามีประเด็นบางส่วนที่ถูกกระทบ แต่ไม่ใช่ถูกกระทบทั้งหมด อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะกับอันที่สองที่จะเป็นประเด็นปัญหาต่อไปก็คือว่าไอ้ที่ถูกกระทบนั้นเรื่องของเงินที่จ่ายเป็นไงบ้าง แต่ถ้าเราดูทั้งหมดนะฮะสิ่งที่ทรัมป์จะทำอยู่ก็คือว่าเขาสามารถที่จะทดแทนสิ่งที่มาทดแทนไอ้ฉบับที่ถ้าเกิดสมมุตินะฮะถูกทางด้านศาลสูงบอกว่ามันไม่ชอบธรรมเขาสามารถที่จะแก้เกมด้วยกฎหมายสามฉบับสามฉบับนี่แบ่งออกมาเป็น ห้า section ด้วยกัน ฉบับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ที่เขาใช้มาแล้วและการนี้ไม่ถูกกระทบเลย เรื่องเหล็กก็คือปีหนึ่งเก้าหกสี่นะครับ ไอ้ตัวเขาเรียกว่าสองตัวที่เขาเรียกว่าสองสามสองในส่วนนี้เขาสามารถที่จะทดแทนตัวอื่นนะฮะมาใช้ตัวนี้ได้ อันนี้ที่หนึ่งฉบับที่สองนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดสาม section ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาเรียกว่าตัว Trade Act อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะ ใช้ทดแทนไอ้บางตัวขึ้นมาได้ โดยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ security security แต่อันนี้มันมีข้อเสียอยู่ตรงหนึ่งว่าจะต้องให้ผ่านทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้สอบโทษนะไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์ให้กับทาง ยู เอส ที อาร์ สอบสวนไปก่อน อันนี้จะมีขั้นตอนที่เกิดความไม่แน่นอนในแง่ของเสียเวลา กับ section สองศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบต่ออุตสาหกรรมนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือ เรื่องของ section สองศูนย์สองนะครับ section สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่งตัวทีก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การขาดดุลไอตัวการขาดทุนตัว หนึ่งสองสองนะฮะการขาดดุลทางด้าน payment ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้สาม section นี้นะฮะทดแทนขึ้นมาได้นะครับเพียงแต่มันมีบางเรื่องที่อาจจะกระทบอย่างยกตัวอย่างถ้าใช้ section สองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขของเวลานะครับแล้วก็เงื่อนไขของสี่ปีแต่มันต่ออายุได้ถึงแปดปีแล้วก็เก็บสูงสุดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็อาจจะมีประเด็นปัญหาแต่ว่าให้ทางคองเกรสต่อได้กับอีกฉบับหนึ่งซึ่งโอกาสจะใช้น้อยแต่มีการพูดถึงก็คือเรื่องของ Smoot-Hawley หนึ่งเก้าสามศูนย์ซึ่งอันนี้ยังไม่เคยมีการใช้มาก่อนเลยซึ่งอันนี้ไม่ต้องทำอะไรฮะแต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีประเด็นปัญหาว่าทางด้าน
ค่ะ
ในแง่กฎหมายเขาว่าฉบับนี้มันเป็นเรื่องบิดเบการที่จะถูกร้องเรียนดีโมแครตห้าคนก็เตรียมจะร้องเรียนอยู่เพราะโดยสรุป ผลที่จะออกมาในอนาคตนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่ามันออกมาในทางลบนะฮะนะครับในกรณีเขาทรัมป์สามารถที่จะชดเชยไอ้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้นะฮะด้วยกฎหมาย ทั้งหมดสามฉบับห้า section ที่ผมได้เรียนถึงเพียงแต่ว่ามันสร้างประเด็นคือ uncertainty เพราะว่าบางเรื่องนะฮะมันก็จะต้องใช้เวลารอให้ทางด้านของอะไรครับทางด้านของ ยู เอส ที อาร์ สอบสวนบางเรื่องถ้าเป็นเรื่องของเอ่อหนึ่งเก้าหกสี่ก็จะเรื่องให้กระทรวงพาณิชย์เสนอเรื่องมาว่ามี national security มันจะสร้างความไม่แน่นอนที่ตรงนี้แต่โดยภาพรวมแล้วผมคิดว่าไอ้กฎไอ้เรื่องของกรอบของไอ้ภาษีที่การเก็บเนี่ยการเปลี่ยนแปลงจะมีไม่ไม่ไม่น่าผมว่าน้อยครับแต่มันสร้าง uncertainty ในแง่ว่าบางประเทศเนี่ยกำลังอยู่ในระยะเวลาต่อรองนะครับแต่หลายประเทศผมอย่างอินเดียเขาบอกว่าเฮ้ยรายงานก็ตามเนี่ยครับไม่ออกฉบับนี้เขาก็ออกฉบับใหม่เพราะเขาก็เตรียมการที่จะรองรับอาจจะมีประเทศกลุ่มประเทศที่เปลี่ยนปัญหาที่เขาไม่เห็นด้วยก็คือเรื่องของสหภาพยุโรปซึ่งถูกกำหนดว่า
ค่ะ ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายหลายหลายประเทศในยี่สิบเจ็ดประเทศไม่เห็นด้วยซึ่งกำลังอยู่ในช่วงต่อรองกันอยู่นะครับในรายละเอียดอันนี้อาจจะถูกกระทบบ้างครับแต่โดยภาพรวมมันสร้างปัญหาคือเรื่อง uncertainty นี่ต้องยอมรับแต่ว่าด้านอื่นนะฮะในที่สุดคงจะชดเชยเกือบทั้งหมดหรือว่า หรือว่า ทั้งหมดเลยก็ได้จากสิ่งที่เขาทำนะครับแต่มันมี uncertainty ของเงื่อนไขของเวลาที่ผมได้พูดถึงครับ
แต่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ถึงขั้นออกมาพูดก่อนเลยนะคะอาจารย์คะว่าถ้ามีการยกเลิกจะเกิดหายนะขึ้นแน่นอนกับสหรัฐนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ทั้งโลกกระทบไปด้วยถ้าไม่สามารถเรียกเก็บภาษีศุลกากรครั้งนี้ได้นะคะสิ่งที่คุณทรัมป์สื่อสารเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นไปได้หรือเปล่าคะที่จะถึงขั้นเป็นหายนะของเศรษฐกิจอเมริกาและกระทบกับภาพเศรษฐกิจทั้งโลกค่ะ
ทรัมป์จะพูดแรงครับเราสังเกตดูจะพูดแรงเพื่อให้บอกศาลบอกว่าเรื่องนี้กระทบอันนี้จริงๆมันกระทบกับ agenda ของทรัมป์ตัวที่มันจะถูกกระทบไม่ใช่โลกครับแต่ตัวนี้คนก็วิเคราะห์ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่กระทบกับเรื่องของ
ค่ะ
นโยบายทางด้านภาษีแต่กระทบกับ agenda นะครับวาระวาระทางการของกระทรวงของนโยบายต่างประเทศของทรัมป์เพราะนโยบายต่างประเทศของทรัมป์เนี่ยตั้งอยู่บนหลักการของคอตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทรัมป์เกรงก็คือว่าไปกระทบกับเรื่องของเงื่อนไขของไอ้ตัวสำคัญของของของนโยบายต่างประเทศซึ่งมีนโยบายทางด้านนี้เป็นตัวกำหนดที่สำคัญมากที่สุดตัวหนึ่งอันนี้มากกว่าแต่อันที่สองสิ่งที่เขาต้องการทำคือต้องการเตือนเฮ้ยอันนี้เรื่องสำคัญมากสำหรับอเมริกาเก็บเงินตั้งเยอะแยะเพราะว่าที่ฉะนั้นจะมีปัญหาว่าจะเอาเงินจากไหนอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่าเป็นลักษณะเป็นการขู่เป็นการเตือนเพื่อบอกทางด้านของผู้ศึกษาที่เป็น conservative ของคนนะฮะว่าเฮ้ยอันนี้ต้องต้องให้ความสำคัญมันไม่ใช่เรื่องของทรัมป์นะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศชาติของอเมริกาครับ
ส่วนตัวเลขที่ระบุจากสื่อว่าบอกว่าถ้า คำพิพากษาออกมาให้ตีตกตัวเลขภาษีนี้นะคะสหรัฐต้องคืนเงินระดับหลักแสนล้านดอลลาร์นะคะนี่จะเป็นผลกระทบกับรัฐบาลสหรัฐหรือเปล่าคะจะเป็นปัญหาไหมถ้าต้องคืนเงินภาษีที่เก็บมาแล้วเป็นแสนล้านเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็ขึ้นกับทางด้านของ คำตัดสินเพราะคำตัดสินไม่ยังไม่รู้จะออกมายังไงนะแต่เรื่องหนึ่งจะมีเรื่องของเนี่ยตกลงตัดสินจะมีเรื่องของเงินคืนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี้ยังมีความไม่แน่นอนสูงมากครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็มีการวิเคราะห์ออกมาว่าเฮ้ยในกรณีแต่ว่าอย่าลืมนะฮะมันมีสองเรื่องเงินคืนเรื่องหนึ่งที่เขาเก็บนะครับในขณะนี้ทรัมป์ในแง่ต่างประเทศที่เขาเก็บนั่นในกรณีเขาสามารถที่จะออกกฎหมายฉบับใหม่ทดแทนอันนี้ขึ้นมาได้ในเก็บแต่ประเด็นก็คือมีตัวนี้ <laughs> ก็คือว่าพอมีการออกมาบอกว่าให้ของนี้คุณเนี่ยกฎหมายฉบับนี้มันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นประชาชนที่เสีย ผู้ไม่ซื้อของอ่ะเพราะมันต้องเก็บภาษีสูงขึ้นเพราะแพงขึ้นตัวเนี้ยพวกประชาชนจะได้คืนหรือเปล่าอันนี้คือความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคำสั่งของศาลที่ออกมานั้นจะมีการระบุหรือมีการกำหนดไว้เด่นชัดมากมายขนาดไหนซึ่งอันนี้ยังมีความไม่แน่นอนที่ตัวนี้อยู่ครับแล้วก็มีการวิเคราะห์อีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นด้วยนะฮะเพราะมันรู้สึกมันเร็วเกินไปแต่ก็โดยวิเคราะห์ของนักเศรษฐศาสตร์ของหนังสือพิมพ์บางฉบับนะฮะของอเมริกันเขาบอกว่าเนี่ยถ้าทรัมป์ถ้าทางด้านศาลสูงเนี่ยนะครับมีการพิจารณาไอ้ตัวนี้ออกมาในทางที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์เนี่ยมันกระทบกับเครื่องของ
ค่ะ
จี ดี พี ประมาณเอ่อ ศูนย์จุดหก มันเรียกว่า จี ดี พี นี่นะครับมันก็เรียกว่าถูกกระทบจากอะไรครับจาก หนึ่งจุดเจ็ด มันจะเหลือประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับในกรณีนี้กับอีกการหนึ่งก็คือการขาดดุลงบประมาณเนี่ยจะถูกกระทบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ คือจะลดจากประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดสอง ล้านล้านจะเหลือประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านล้านซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่ามันก็เขียนไปอย่างนั้นนะฮะเพียงแต่บอกว่ามันมีผลกระทบบ้างจากการที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่แน่นอนมันมีผลกระทบของความไม่แน่นอนครับความไม่แน่นอนที่คนกำลังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่กำลังการเจรจาอยู่และตกลงว่าที่กฎหมายที่จะมาชดเชยมันไม่ใช่ออกมาทันทีเลยอ่ะมันจะต้องเสียเวลาต้องมาอะไรขึ้นมาตรงนี้ต่างหากที่สร้างความไม่แน่นอนกับธุรกิจกับตลาดทุนกับตลาดเงินในส่วนนี้ครับอันนี้ผมเนี่ยผลกระทบมากที่สุดกับอันที่สองอาจจะเกิดมีความรู้สึกว่าบางประเทศอาจจะขอเจรจา
ค่ะ ค่ะ
ใหม่หรือเจรจาเพิ่มเติมแต่นี่ผมคิดว่าเมื่อทรัมป์สามารถใช้ตัวกฎหมายเข้ามาทดแทนหลายประเทศไม่ไม่ไม่กล้าที่จะต่อรองหรือบางอย่างบางประเทศเนี่ยเขาตกลงไปแล้วนะฮะเขาสามารถจะมาชดเชยกับจีนนะครับอินเดียยังบอกเลยเขาไม่เขาตัวนี้ไม่ออกเขาออกอย่างอื่นอาจจะออก
ค่ะ
non-tariff แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะว่าคือมีผลกระทบว่าถ้าเกิดสมมุติ
ค่ะ
ยกเลิกอันนี้จริงๆซึ่งผมคิดว่าไม่ได้ยกเลิกกฎหมายเนี่ยอย่างใน Southeast Asia เนี่ยเรากลับเป็นบวกเพราะอะไรครับเพราะหมายความว่าเราส่งออกนะฮะไม่โดนภาษีซึ่งอันนี้มันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่ามีการยกเลิกนะแล้วมีการแบบนี้จริงของเราเนี่ยส่งออกไปไปไปเยอะแต่คำถามว่าจริงๆมันไม่ได้เยอะหรอกครับเพราะว่าที่เราส่งออกเนี่ยหลายประเทศเป็นเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งในตัวมันเองไม่มีการเก็บภาษีอยู่แล้วและทรัมป์เองกำลังจะออก กฎภาษีเซมิคอนดักเตอร์เพราะงั้นแม้กระทั่งตัวนี้ที่ Southeast Asia ผลกระทบอย่างอย่างน้อยมากถ้าเราดูจากภาพนี้ครับนะแต่ส่วนที่สำคัญก็คือว่าทรัมป์จะต้องพยายามรักษาไอ้ตัวกำแพงภาษีต่างๆเหล่านี้ด้วยการออกกฎหมายนะครับดูว่าฉบับไหนที่มันเหมาะสำหรับเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างที่ผมได้เรียนคือสามฉบับที่ได้พูดถึงครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วส่วนที่เป็นภาษีอื่นๆนะคะ อย่างเช่น sectorial tariff ที่เก็บกับพวกอุตสาหกรรม sector ต่างๆ specific tariff ที่เก็บกับสินค้าประเภทต่างๆนะคะ เหล่านี้เนี่ยยังคงอยู่แล้วยังจะมีผลกระทบต่อไปใช่ไหมคะอาจารย์
แน่นอนครับและกำลังจะออกใหม่ด้วยเซมิคอนดักเตอร์ในอนาคตก็จะออกอันนี้ก็จะออกมาจากอยู่ในกรอบของตัวปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นกฎหมายนะฮะที่เขาเรียกว่า Trade Expansion Act แล้วก็มีขั้นตอนนั้นหนึ่งก็คือให้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เป็นกฎที่กำหนดขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเรื่อง national security เพราะฉะนั้นที่ออกเรื่องเหล็กเรื่อง copper พวกนี้มาจากนี้และยังไม่จบจะมันจะออกเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ในอนาคตครับ
ค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องของภาษีนะคะ ดูสหรัฐจะยังมีสิ่งที่เป็นความเสี่ยงค้างคาอยู่นั่นก็คือเรื่องของชัตดาวน์นะคะ ที่ล่วงเข้าสู่วันที่ สามสิบเจ็ด ทำสถิติใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ประเมินผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจยังไงบ้างคะ เมื่อชัตดาวน์ล่วงเลยมาระดับหลักเดือนแล้วค่ะ
มันก็ถูกกระทบในส่วนหนึ่งแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มองเลยครับว่ามาจากทางไหนตอนนี้มันพอจะเห็นชัดอยู่อย่างหนึ่งคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องการอย่างในอดีตเนี่ยเวลาชัตดาวน์เนี่ยต่อสู้กันดูยังไงรู้ไหมต่อสู้กันดูเรื่องปฏิกิริยาของประชาชนว่าประชาชนจะมีการมองแล้วไปมองแล้วไม่พอใจใครมากกว่าอันนี้สำคัญแต่ตอนนี้มันพอจะออกมาในการเลือกตั้งนะครับของ governor ที่ไหนครับนิวเจอร์ซีย์ที่นิวยอร์กที่แล้วก็เรื่องของ mayor ที่นิวยอร์กนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ที่ออกมาได้ชัดก็คือดีโมแครตนำนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เท่ากับว่าอะไรครับเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการเตือนทรัมป์เหมือนกันว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่เนี่ยประชาชนไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางด้านทรัมป์อาจจะต้องคิดต่อนะครับว่าเพราะตอนนี้ต่างคนต่างจะดูว่าใครจะยอมใครมากกว่ากันซึ่งอันหนึ่งก็คือจะรอผลเรื่องของการเลือกตั้งนะครับว่าเฮ้ยเอ็นเอียงมาทางไหนแต่เอ็นเอียงมาทางด้านของดีโมแครตเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทรัมป์ต้องมาคิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยจะไปกระทบกับ midterm ซึ่งซึ่งไอ้ไอ้การเลือกตั้งที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสามแห่งนะฮะมันก็บอกอะไรบางอย่างที่อาจจะส่งสัญญาณไปสู่ midterm ว่าในอนาคตถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งอาจจะเป็นไปได้เหมือนเดิมก็คือดีโมแครตซึ่งเสียทั้งสองสภานะฮะอาจจะกลับมาขึ้นมาก็ได้เพราะทรัมป์จะต้องพยายามอะไรครับแก้เกมที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าจุดนี้คงจะเป็นจุดที่ทางด้านของรีพับลิกันต้องมาคิดว่าไอ้ที่ทำอยู่นั้นกำลังกระทบกับเขาในทางลบครับ
แต่คือดูมีสัญญาณว่าจะตกลงกันได้ในเร็ววันนี้ไหมคะอาจารย์คะก่อนหน้านี้เราเห็นรัฐมนตรีคลังแล้วก็ทางฝั่งรัฐบาลสหรัฐนี่พยายามส่งสัญญาณว่าจะจบเรื่องนี้มาประมาณสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์แต่ท้ายที่สุดก็ลากยาวมาจนถึงตอนนี้ค่ะ
เพราะทรัมป์ก็มีความรู้สึกว่าจะต้องมาที่ดูแต่นี่ผมคิดว่ามันลากไปถึงจุดหนึ่งมันผลกระทบต่อประเทศทั้งสองมันกระทบในแง่ลบทั้งสองฝ่ายเพียงแต่ว่าดูจากเลือกตั้งเนี่ยผลกระทบทางด้านรีพับลิกันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าตัวนี้มันกระทบกับทางอเมริกาทางอะไรมันจะต้องจบลงแน่นอนเพียงแต่ครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากกว่าเพื่อนแต่ขณะเดียวกันผมคิดว่าในอนาคตอันไม่ไกลนักนะความจำเป็นในการที่จะมาเจรจาหาทางลงตัวนะฮะแล้วออกมาเป็นแบบนี้ก็หาทางลงตัวในแง่ไหนก็คือส่วนที่ทรัมป์พยายามที่บอกให้ลดเรื่องของรายจ่ายทางด้านของที่ทางด้านเป็น
ค่ะ
signature ของรีพับลิกันไอ้ของดีโมแครตเนี่ยเรื่องของ Social Security คงจะต้องมีการโอนอ่อนในบางเรื่องในส่วนนี้ครับเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าไอ้ไอ้ผลการเลือกตั้งคงจะมีผลต่อเรื่องของแรงกดดันต่อรีพับลิกันในระดับหนึ่งซึ่งอาจจะนำไปสู่การหาทางลงเพื่อที่จะเรียกว่าหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อทั้งสองฝ่ายเพราะการต่อสู้มันเป็นลบทั้งสองฝ่ายเพียงแต่ลบมากลบน้อยเพียงแต่ผลที่ออกมาลบจากรีพับลิกันมากกว่าเท่านั้นเองแต่ยังไงก็ตามทั้งสองประเทศต้องมารู้ว่าประชาชนก็มากำมองอยู่คุณยิ่งทำประชาชนยิ่งมีความรู้สึกไม่พอใจพอถึงจุดหนึ่งมันมันเป็นการเวลาที่นานพอสมควรเพราะว่าครั้งนี้ยาวนานที่สุดเท่าที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะสัญญาณที่เห็นความอ่อนแอก็เริ่มออกมาในมิติของตลาดแรงงานนะคะตัวเลขล่าสุดมีการสำรวจของบริษัทเอกชนที่บอกว่าตัวเลขเลิกจ้างเนี่ยสูงที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีเลยนะคะแล้วก็ดูจะไปสอดคล้องกับตัวเลขตลาดแรงงานก่อนหน้านี้ที่รายงานก่อนชัตดาวน์นะคะว่าตัวเลขของการจ้างงานก็ลดลงตัวเลขอัตราการว่างงานก็สูงขึ้นนะคะอาจารย์ มองว่าปัญหาเรื่องของการจ้างงานในสหรัฐเนี่ยมีระดับที่น่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีผลยังไงกับเศรษฐกิจโดยรวมของบ้านเขาค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับความไม่แน่นอนยังมีชัดอยู่คือขณะนี้ด้านหนึ่งก็คือผลกระทบทางด้านของอะไรครับด้านภาษีนะครับมันเริ่มส่งบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดแต่ที่พอจะชัดอันหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับด้านของรายดอกเบี้ยนะครับก็มีความรู้สึกเป็นห่วงเรื่องของแรงงานซึ่งในกรณีนี้ก็คงอาจจะหมายความว่าให้อาจจะมีการลดไอ้ตัวนี้อยู่แต่อย่าลืมสิ่งที่คนยังไม่พอใจอยู่ก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของ cost of living ก็คือเรื่องไอ้เรื่องของ inflation ยังสูงอยู่นี่คือส่วนหนึ่งที่กระทบกับทางด้านทรัมป์เพราะไปขึ้นในตัวภาษีตัวนี้อันนี้เป็นกระทบกับเขาครับเพราะฉะนั้นนี้ เศรษฐกิจอเมริกาความไม่แน่นอนตอนนี้ยังอยู่ที่ตรงนี้นะในด้านหนึ่งมันมีปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของ inflation กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดแรงงานชักจะมีปัญหาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเรียกว่าอะไรเป็นตัวที่กำลังเปิดเผยถึงผลกระทบจากสิ่งที่ทรัมป์ทำแต่ตัวนี้ยังไม่จบครับต้องมาดูต่อไปมาดูต่อไปถึงตัวไหนอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรฮะเรื่องของไอ้ตัวค่าค่าเงินของดอลลาร์นะครับแล้วก็ข้อสองเรื่องของอะไรครับผลตอบแทนด้านพันธบัตรเพราะส่วนต่างนี้มันมีความรู้สึกว่า โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและยิ่งเรื่องของกระทบกับเรื่องของความไม่แน่นอนเรื่องของภาษีก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ทรัมป์จะเอาเงินมาช่วยอุดนะครับในส่วนของการที่จะมีการขาดดุลจากขาดดุลที่เขากำหนดไว้จากนโยบายของเขาในด้านภาษีในการในการเที่ยวผ่อนคลายด้านภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตัวนี้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยมีการ เพิ่มเขาเรียกว่าหนี้ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ ล้านล้านผลกระทบตัวนี้ยังมียังมีประเด็นปัญหาที่ต้องคิดต่อเพราะว่าสิ่งที่เขาทำยังขึ้นอยู่กับว่าแนวโน้มจะออกมาเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นความไม่เด่นชัดในเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกายังยังมีอยู่หลายหลายเรื่องครับนะครับนอกจากเรื่องอัตราการเติบโตเรื่องเงินเฟ้อเรื่องแรงงานก็ยังมีเรื่องของความไม่แน่นอนเรื่องของอะไรครับของเรื่องของไอ้ตัวดอลลาร์และแม้กระทั่งมีการตั้งคำถามในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับกรอบวินัยทางการเงินการคลังแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
safe haven นะครับสิ่งต่างเหล่านี้ยังเป็นประเด็นที่คาราคาใจต่อแนวนโยบายในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับอเมริกาครับ